สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามากิน แตงไทยครับหวานหวานครับนี่ แตงไทยหวานหวานครับพี่น้อง มาครับแต่แซ่บเหมือนกันครับ แตงไทยยั่วๆครับนี่ แซ่บครับมามามาครับ อืม หายพี่น้อง แตงไทยหวานๆครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ อืม แซ่บพี่น้องครับแซ่บ